วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่า Oppo A ห้า สองพันยี่สิบ รับรองว่าท่านผู้ชมดูจบจะทำให้เล่นเกมได้ลื่นขึ้นแน่นอน และเราจะไปดูการตั้งค่าแบบละเอียดในเกมกัน และจะมีการตั้งค่าทั้ง Free Fire และเปิดนิ้วทั้งสองเกม ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เป็นช่อง mark tv ครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ามือถือ Oppo A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะมาสอนตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ
Okay.
ทั้งในการตั้งค่าในเกมและการตั้งค่านอกเกมนะครับ เราจะไปดูทั้ง Rov และ Free Fire กันนะครับ ก็เรามาดูการปรับการตั้งค่านะครับของ
กดติดตามด้วยล่ะ
Free Fire นะครับสำหรับการลากหัวด้วยนะครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าในนอกเกมนะครับ เราจะมาดูการปรับให้มือถือลื่นขึ้นด้วยนะครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับ เราจะปรับการเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ Free Fire อย่างเดียวนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ กดมานะพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ตรงนั้นนะมันขึ้นชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เราจะไม่เอาให้มันขึ้นนะครับ คือแบบว่าตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เปิดเป็นแบบเวอร์ชันนะครับ ก็หมายเลขบินนะครับ คนก็ตรงนี้เลยนะครับ กดรัวๆนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ ให้มันขึ้นนะครับ ให้พิมพ์รหัสนะครับ เรากรอกรหัสไปปุ๊บนะครับ รหัสล็อกหน้าจออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเวอร์ชันตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ กดออกไปมันจะกดไปตรงตั้งค่าเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ ลองกดออกไปเลยนะครับคุณ ก็สำหรับการตั้งค่านะครับ พอเรากดเลื่อนออกนะครับคนลองออกจากโหมดเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ออกจากเกี่ยวกับโทรศัพท์ไปเลยนะครับ กดมาตรงตั้งค่าเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกคนก็อ่าพอเรากดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับคุณนี่มันจะมีการตั้งค่านะครับ หลาย ๆ แบบนะครับ นี่ครับสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่คือทำตามผมนะครับ รับรองว่ามันมีขึ้นแน่นอนครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ จริง ๆ แล้วไม่ใช่มีแค่ใน Oppo A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ สามารถปรับพวกนี้ได้หมดทุกรุ่นนะครับคนสำหรับมือถือต่างๆครับ ก็ตรงความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ปรับเป็นนี่ครับคนปรับประมาณ เก้าร้อยหกสิบ นะครับคนนี่ตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับมันจะขึ้นเป็นถอบแถบจอเล็กๆนะครับ เพราะผมปรับแบบ ดี พี ไอ สูงสุดในเครื่องนะครับ ก็มันจะจอแบบค่อนข้างเล็กนะครับ ไอคอนต่างๆ ไม่ว่าจะตัวหนังสือนะครับ ก็เราเลื่อนลงมานะครับพัฒนาซอฟต์แวร์ พอเรากลับมาปกตินะครับ ก็ปรับเป็นอัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ปรับเป็นปิดไปเลยนะครับคน ส่วนตรงนี้ก็ปิดเหมือนกันนะครับ อ่า เอฟเฟกต์ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะปิดหมดเลยนะครับทุกคน อ่า อาจจะช่วยให้มือถือแบบลากลากหัวง่ายขึ้น หรือว่าเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับ ก็ขีดจำกัดการมาตรฐานตรงนี้นะครับ กระบวนการพื้นหลังก็ให้ไม่มีกระบวนการนะครับ ปิดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คนตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็กดย้อนกลับไปตรงตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับจะมีการตั้งค่าอีกแบบนึงคืออ่าแป้นพิมพ์และวิธีการป้อนข้อมูลนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็หาตามนี้นะครับ ส่วนความเร็วตัวชี้อยู่ด้านล่างสุดนะครับ มันอยู่ในอนุกรมนะฮะพจนานุกรมตัวส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปรับความเร็วตัวชี้เพิ่มขึ้นทำให้การกดของปุ่มเสถียรขึ้นนะครับ อ่า ก็จะทำให้เรากดได้แล้วตอบสนองเร็วขึ้นนะครับสำหรับมือถือใครที่มันไม่ค่อยลื่นนะครับ ก็ต่อไปนะครับเกมสเปคนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านอกเกมอีกแบบนึงนะครับ เป็นเหมือนเป็นแอปเป็นตัวช่วยนะครับ มีใน OPPO A5 สองพันยี่สิบ แน่นอนนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆอาจจะมีนะครับ รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ ก็สำหรับการปรับสเปคเกมนะครับ ก็เลื่อนลงมาสเปคเกมก็จะมีการปรับ การแบบการเล่นเกมในเกมต่างๆ การแบบปิดการแจ้งเตือนต่างๆด้วย และถ้าเราเปิดโหมดระดับขั้นสูง มันจะทำให้เราเล่นเกมได้ราบรื่นและลื่นไหลมากขึ้น จะทำให้มันจะ ทำให้มือถือลื่นขึ้นด้วยนะครับ คนในการเล่นเกมนะครับ แต่พอท่านผู้ชมเลิกเล่นเกมก็ให้ปิดไปเลยก็ได้นะครับปิดเป็นระดับธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดต่ำสุดนะครับ ทุกคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก็เรานะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับ นี่เราจะมาดูการเล่นเกมแล้วก็เป็นการเปิดนิ้วนะครับ ทุกคน ก็นี่ครับผมอยู่ rank Diamond นะครับ Diamond สามแล้วนะครับทุกคน Diamond สองแล้วทุกคนก็ผมดัน rank RoV มาเล่นมาได้ประมาณ หกเจ็ด วันเองครับ นี่ดูเลยครับ ดูกันเลยช็อตต่างๆที่ผมมาลงนะครับ ทั้ง Free Fire และ RoV เล่นใช้แบบใช้นิ้วเล่นนะครับ เปิดนิ้วเลยนะครับคน นี่ลองดูนี่จังหวะนี้เก็บสองนะครับคน อ่ะผมเงียบแล้วอ่ะโอเค ก็ Free Fire นะครับผมเล่นสี่นิ้วนะครับคนก็ ดูกันต่อนะครับ ถ้าใครอยากจะดูวิธีการลากหัวนะครับ คลิปก่อนๆผมสอนตั้งค่าแต่ Free Fire นะครับ ไปดูกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับคน ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่านะครับในเกมของ Free Fire กันนะครับทุกคน เพราะว่า RoV นะครับไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรเยอะเท่า Free Fire นะครับ ส่วนใหญ่นะครับสำหรับ Free Fire การตั้งค่าส่วนใหญ่จะไปตรงที่มองรอบการตอบสนองส่วนใหญ่นะครับ ก็การตอบสนองนะครับ ทุกคนก็ปรับให้ปรับประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับ อันนี้คือสูงสุดนะครับสำหรับใครที่ปรับ ดี พี ไอ สูงมากๆนะครับ ก็ให้ลดลงมาเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับคน ต่อไปกล้อง Red Dot นะครับคนก็ปรับประมาณ แปดสิบแปด นะครับคน แล้วก็ scope คูณสองนะครับคนปรับประมาณ แปดสิบ นะครับ scope คูณสี่นะครับปรับประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับคนปรับประมาณ หกสิบห้า นะคน ส่วนโมโมสลานะครับคนก็ปรับประมาณ เก้าสิบ นะครับคน อ่า ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ การควบคุมช่วยเล็งก็ให้เปิดปกติตรงนี้นะครับ การตั้งค่าค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ เราสอนการตั้งค่ามาทุกคลิปแล้วนะครับคน ก็ตรงนี้นะครับ อ่า reload ด่วนอะไรต่างๆนะครับ เปิดหมดทุกอย่างนะครับ อ่า ช่วยเล็งก็ช่วยตัวช่วยโยนก็ให้เปิดนะครับคน แล้วก็โหมดวิ่งเป็นทั่วไปลากผสมแล้วแต่นะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับกราฟิกก็เป็นแบบเดิม สำหรับความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะครับคน เปลี่ยนปืนอัตโนมัติก็ให้เปิดนะครับคน เอฟเฟกต์คลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดแล้วแต่นะครับ มุมมองสลัดก็ให้เปิดนะครับ ก็นี่ครับปุ่มยิงของผมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มยิงขวานะครับ ก็ใครอยากจะปรับตามตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคนก็เป็นปุ่มสับปืนด่วนนะครับคน แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม ice wall นะครับคน อ่า ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มวิ่งนะครับ ด้านบนเป็นปุ่ม ice wall แล้วก็ด้านล่างเป็นปุ่มนั่งครับ ตอนนี้เป็นด้านข้าง ice wall ก็จะเป็นปุ่มยิงซ้ายนะครับ ด้านบนเป็นปุ่มกระโดดนะครับคน ก็มีทั้งปุ่มกระโดดและปุ่ม ice wall ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นตามก็ปรับได้นะครับคน ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ อ่า การตั้งค่าเก็บของอันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าให้ปรับความสำคัญก็จะมีให้ตั้งค่าเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ต่อไปนะครับ กราฟิกนะครับสำหรับใครเนี่ยครับที่ปรับระดับสูงนะครับ ปรับได้นะครับ ก็ให้เปิดให้สุดหมดเลยนะครับคน แล้วถ้าใครไม่เล่นไม่ไหวก็ให้ปิดหมดเลย หรือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวนะครับ ที่ผมเล่นก็อันน่ะเปิด frame rate อย่างเดียว อย่างนี้นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ เสียงตรงนี้จะมีการตั้งค่าของตัวละครนะครับ เปิดให้สุดหมดเลยครับคน ส่วนการแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับคน ก็เดี๋ยวก็มีมานะครับสำหรับใครที่ดูการตั้งค่าหรือดูการปรับการเล่นอะไรต่างๆของผมนะครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคน ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์หรือร้อยไลค์ไปเลยนะครับ ถ้าอยากจะให้ผมทำ อาร์ วี ก็ร้อยไลค์ไปเลยนะครับคน ก็มีมานะครับคน บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเราดูไฮไลท์ทั้ง อาร์ วี และ Free Fire กันนะครับทุกคน
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm balling on a West Well. If you told me back then, ooh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm balling on a West Well. If you told me back then, ooh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net. Hey, I said I've been slaving, dog, let me see the money, ayy. Now I'm popping, ooh, they looking at me funny, ayy. I was in the rain, waiting for these sunny days. Made it through, you can't tell me I don't love this, ayy. I'ma wait till that show.